ข้อหาอะไรอ่ะ ร่วมกันหรือเปล่า ฆ่าหรือเปล่าร่วมกันศาลลงประหารได้นะบอกก่อนนะ ทำเป็นเล่นนะ รอครับ ใช่ค่ะ ศาลลงได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับว่าศาลจะลงยังไง นะครับ อยู่ที่ศาลครับอยู่ที่ดุลพินิจนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมันมีบางเคสนะชั้นต้นยกศาลอุทธรณ์ยกศาลฎีกาลงประหาร นะฮะสุดเลยจบ ม้วนเดียวด้วย สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านด้วยจ้า สวัสดี500ท่านด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม สวัสดีจ้า สวัสดี FC ด้วยนะครับ เต่างอยกลายเป็นเต่างอยค่ะสวัสดีค่ะ เป็นอินฟูที่ชื่อดังมากทำไมอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนที่ดังๆแล้วมันเวลามันจบมัน drop ไปเลยอ่ะ นะฮะดังนั้นเราอย่าดังมากนะ แม่หญิงลีอย่างเงี้ยสมัยก่อนน่ะดังมากเลยนะนู่นนี่นั่น นะฮะก็ไปมากับแสงก็ไปกับแสง ไปเก็บควายไหม
เดี๋ยวเอาหญ้าให้ควายอ้าวมันเอากระเป๋า
นะฮะสวัสดีจ้าแตงโมได้กินหญ้าอิ่มแล้วจ้าคิดถึงเพื่อนเหรอพี่ ไปอันนี้ใส่ซาเล้งนี่เอามาให้แต่บกหยกก็พอ
ใช่เราไปเอาสลิงใส่
ใส่แต่บกหยกก็พอ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มียศเสื่อมยศใช่อย่าไปยึดติดอะไรเยอะแยะมากมายเวลามันขึ้นสูงอย่างเงี้ยเหมือนพี่จอนนี่มือปราบอย่างเงี้ยคนตาม2 ล้านอ่ะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะอยู่ยังไงเลยชีวิตจะจบไม่จบจะไปต่อหรืออะไรจะสู้คดีกันยังไงมันจะไปต่อได้ไหมธุรกิจอ่ะมันมีโอกาสหมดอ่ะ คนเราบางทีเก่งมากอ่ะ สังคมก็ไม่เอาเนาะโง่มากมันก็รังแกเก่งมากก็ไม่ได้โดดเด่นมากกว่าเพื่อนมีแต่ภัย จำไว้เอาพอดีพองามพอกินอยู่บ้านสบายๆพอละ เป็นหนี้บัตรเครดิตอีออนมีหมายศาลมาไม่ไปได้ไม่ได้ครับไม่ไปก็ได้ครับแต่เขาก็พิพากษายึดทรัพย์บังคับคดีไป ตามกระบวนการฝนไม่ตกครับ จริงค่ะดังมากก็มีเวลามีภัยดูจากฝรั่งเศสจริงผมพอแล้วผมเอาแค่นี้แหละไม่ต้องไปดังมากไปนู่นนั่นไปสวมหน้ากากเข้าหากันผมไม่ชอบผมอยู่แบบของผมนี่แหละชอบก็ชอบแบบพี่ผมเป็นแบบนี้ไม่ต้องชอบผมก็ไม่ต้องชอบผมไม่ซีเรียสแล้วเรื่องคนดูเยอะไม่เยอะเพราะผมเคยไลฟ์สดคนดูเป็น 30,000 ก็มี 30,000 40,000 วันหนึ่งทีละ 3-4-5 พันไม่ขาดเอาคนมากัดประโยชน์บ้างได้ประโยชน์แต่สนุกแต่บางทีมันไม่ได้สาระไง นะฮะบางทีเรามาตอบกฎหมายมันได้ประโยชน์มากกว่า ติดตามคุณทนายตั้งแต่คุณทนายขายน้ำพริกค่ะเลิกขายแล้ว พูดดีจังค่ะสอบถามด้วยครับสามีจะฟ้องหย่าสามีอ้างว่าแยกกันอยู่มาเป็นปีสู้เอาครับไม่ได้ผิดก็สู้มันเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่ผัวพี่คนเดียวหรอกนี่ผมเพิ่งรับมา2 สำนวนนะครับ ไปมีเมียน้อย เราไปฟ้องเมียน้อยมันก็เลยมาฟ้องหย่าเราอะไรอย่างเงี้ย เนาะ สามารถฟ้องกลับได้ไหมก็ไปดูข้อกฎหมายครับว่าเขาผิดอะไรก็ฟ้องเอา นะฮะคาสิโนคอมเพล็กซ์ทนายเห็นด้วยกับเรื่องนี้ให้มีในประเทศไทยไหมผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วยเพราะผมไม่เล่น นะผมเห็นด้วย ดัดจริตอย่าดัดจริตเยอะ นะฮะผมเห็นด้วยฮะ นะครับมันไปไกลแล้วอ่ะเพียงแต่ว่ามันต้องมีมาตรการที่จะจัดการได้ยังไงแค่นั้นเองผมเห็นด้วย โดนหมายศาลมาจาก การยืมเงินเพื่อนเราไม่ไปศาลได้ไม่ได้จ้ะแต่พิพากษาไปฝ่ายเดียวจ้ะ เราก็เห็นด้วยเพราะเราไม่เล่นถูกต้อง ผมไม่เล่นนะ ผมเห็นด้วยฮะ จริงไหมล่ะ นะฮะกระมิดกระเมียนมึงเล่นหวยกันมึงยังเล่นหวยกันมึงยังแทงไฮโลกันตามหมู่บ้านอยู่เลย นะฮะดัดจริตกัน นะฮะไก่ชนคืออะไรอ่ะ นะกีฬาไก่ชนคืออะไรผมถามหน่อยกีฬามวยไทยนี่คืออะไร นะกีฬามวยไทยคืออะไรกีฬาไก่ชนคืออะไรไฮโลคืออะไรไพ่ตามบุญตามงานคืออะไรวิ่งวัวชนคืออะไรนะชนกีฬาชนวัวกีฬาวิ่งวัวลานคืออะไร มึงคิดว่าทำอะไรกัน นะฮะ ถามหน่อย เอากันตรงๆทำอะไรคุณว่า นะฮะบั้งไฟด้วย บั้งไฟอ่ะนะฮะคุณคิดว่าเขาทำอะไรกัน เอาความจริงคุยเหอะ ประเทศไทยอ่ะ อยู่ตากเขาข้ามไปเมวดีค่ะคอมเพล็กซ์ฝั่งพม่าค่ะมีแต่คนไทยข้ามไปเราก็แค่ไปยืนดูไม่เล่นถูกต้อง ถ้าพิพากษาฝ่ายเดียวแล้วจะเป็นยังไงก็ตัดสินยังไงก็ตามนั้นอ่ะ นะมันอยู่ที่ตัวเราจริง ถูกไหมเราก็รู้ๆกันอยู่เพียงแต่กระมิดกระเมียนกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยความจริงมันก็คือความจริงฮะอย่ากระมิดกระเมียนอะไรมันเยอะแยะฮะ เนาะพี่เนาะ สวัสดี FC ด้วยนะครับ พ่อเลี้ยงเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไม่จ่ายเลยเอารถไปขายเราจะโดนอะไรบ้างคะเรากับสัญญากับเขายังไงก็ตามนั้น มันควบคู่ค่ะมีทุกอย่างในนั้นไม่ใช่การพนันอย่างเดียวครับ นะฮะเพียงแต่ว่ากติกาให้มันชัดเจนแล้วกันแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็บอกว่าไม่ดีไม่ดีไงแต่ถ้าผลประโยชน์ลงตัวก็ได้หมดอ่ะ ถูกไหมอยากทำ
พี่ไปซื้อวัวมาใหม่เหรอ
ไม่ใช่คือประเด็นคือว่าที่มันไม่ให้กันทำเพราะว่ามันไม่ได้ทำ เหมือนรถไฟฟ้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทำในยุคนี้แต่พอถึงยุคตัวเองปั๊บจะทำอ้างเหตุว่าตาทำถึงเวลาต้องทำแล้วเพราะอะไรฮะเพราะอยากคุมงบประมาณเอง มันเป็นแบบนี้แหละ นั่นคือการเมือง แต่เราไม่มีทรัพย์สินเลยติดคุกไหมไม่ติดครับจริงครับผลประโยชน์ล้วนๆมันเป็นแบบนั้นน่ะ วันนี้อยู่ฝ่ายนี้บอกว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีแต่พอถึงตัวเองทำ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 อย่างเงี้ย นะมันต้องทำแล้วแหละอันนู้นนี่นั่นน่ะนักการเมืองอะนะฮะผมพูดถูกไหมหรือไม่ถูก นะฮะ พี่ชายขี่จักรยานยนต์โดยรถกระบะชนเสียชีวิตค่าที่โรงพยาบาลบเขาต้องให้ลูกใช่ไหมคะภรรยาไม่จดทะเบียนไม่ได้จ้ะ จริงผลประโยชน์เอาจอดรถไปใส่ เอาเครื่องเขียวมา
เอาลุงแม่ไปทำแม่เดี๋ยวควายจะเข้าแล้วนี่
จริงค่ะเท้าแชร์ฟ้องแต่ไม่มีเงินจ้างทนายสู้ติดคุกไหมคะถ้าเป็นคดียาก็ติดคุกได้ครับถ้าเป็นคดีแพ่งก็แค่พิพากษาไปครับเนาะ
พี่ไปอยู่ไปเลย
สวัสดี FC ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ สวัสดี500กว่าท่านด้วยนะ กดหัวใจให้ด้วยนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดหัวใจให้ด้วยนะครับจะได้เปิดการมองเห็นขอบคุณของขวัญที่ส่งให้ด้วยนะ ป๋าเดส่งอะไรมาเนี่ย
โอ๊ย
มาเติมเฮ็ดงานให้เขาอีน้ำ
ตอนม.4 ต้องเรียนสายไหนครับ
มันเริ่มทำแล้วเหรอ
เรื่องอะไรฮะ
เขา
สายไหนก็ได้ไม่เกี่ยว
ไม่ไหวทีละ ร้านอาหาร
สายไหนก็ได้ไหมครับไม่เกี่ยว
ข้างวันข้างเดียว
สวัสดี FC ด้วยนะครับสวัสดีท่านด้วยนะฮะ สายไหนก็ได้ครับไม่เกี่ยวกัน
ตำบักหุ่งไทยยังแต่ว่ายังขึ้น
หรือไม่จดไม่ว่าจะหย่าหรือไม่หย่าฟ้องได้หมดฮะ
อ่ะไม่เอาเหรอ
โดนคดีโดนขู่ฟ้องยักยอกรอหมายศาลมาครับค่อยว่ากันไอ้ขู่อย่าไปสนด่า ขยับอีตัวนี้มาตรงนี้ไหมถ้างั้นน่ะ อีไฟส้มอ่ะขยับมาตรงกลางๆนี้ไหม
กลางที่มันนอนใช่ไหม
ใช่ ทำไมมาผูกตรงนี้นะอ๋อ
ไม่เบิร์ดปิง
ลุงยับอัน ไฟส้มหันมาไว้ตรงกลางๆนี่เห็นไหม
เฮ้ยเขาอ่อนบ่
เอออยู่เสาอย่างยับมาตรงกลางนี่ด้
เสาทางนี้
เออย้ำมาตรงกลาง สวัสดีจ้าได้รับหมายศาลแล้วทำยังไงต่ออ่านดูครับ
เก็บของหน่อยค่ะลูก
ถ้ามันไม่ถูกต้องไม่เห็นด้วย
โอ้ ย
ไปติดต่อจ้างทนายสู้ แต่ถ้าเห็นด้วยเขาทำถูกต้องแล้วไม่ต้องจ้างทนายไปเจรจาจ่าย พี่ที่ทำงานเก่าโทรมาข่มขู่ยักยอก992 ปีคอย